เคยรู้สึกกันไหมคะว่า บางคนเนี่ยหน้าตาก็ ไม่ได้โดดเด่นนะคะ ธรรมดาธรรมดา แต่กลับมีเสน่ห์แบบประหลาดนะคะ อบอุ่น นุ่มนวลนะคะ อยู่ด้วยแล้วเหมือนหัวใจเราได้พักนะคะ หนึ่งในคนนั้นก็คือเจ๊หงนะคะ ใช่ค่ะ เจ๊หงคนดังที่มีชายชาวจีนมาติดพันมากมายนะคะ เป็นพันๆคนเลยเนาะ ไม่ว่าจะเห็นข่าวในมุมไหนเนี่ย ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเธอมีเสน่ห์บางอย่างที่ทำให้คนหลงนะคะ แล้ววันนี้ Space Bar ไม่ได้จะพูดถึงเรื่องตัวเลขพันๆคนนั้นนะคะ แต่จะมาชวนทุกคนนะคะมาสร้างบุคลิกอันอบอุ่น ที่ใครๆก็ลองทำตามกันได้นะคะ ไม่ต้องหล่อ ไม่ต้องสวยนะคะ แค่รู้จังหวะของ หัวใจตัวเองแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะคะ ความอบอุ่นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคะ ความอบอุ่นในตัวคนเนี่ยคือพลังงานที่ทำให้คนข้างๆรู้สึก ปลอดภัยนะคะ เวลาอยู่ด้วยไม่ต้องพยายามทำตัวให้ดีขึ้นนะคะ เพราะรู้สึกว่าคุณจะไม่ตัดสินเขานะคะ มันคือ อุณหภูมิทางใจค่ะ ที่ส่งผ่านคำพูดแล้วก็ การสบตานะคะ รวมไปถึงน้ำเสียงแล้วก็ท่าทางด้วยนะคะ ใครที่มีสิ่งนี้อะค่ะ ไม่ต้องพยายามจีบนะคะ แค่เดินเข้ามา คนก็อยากเข้าใกล้แล้วล่ะค่ะ ทีนี้นะคะ เราจะมีเคล็ดลับที่ทุกคนสามารถปรับบุคลิกให้อบอุ่นแบบใช้ได้จริงมาให้ลองดูนะคะ ก็คือว่าข้อ1ค่ะ การใช้แววตานิ่งๆนะคะ แทนคำพูดเยอะๆนะคะ เวลาเราคุยกับใครเนี่ยค่ะ ไม่ต้องจ้องนะคะ แต่ขอให้นิ่ง และนิ่งอย่างฟังเขาจริงๆค่ะ มันเป็นสายตาที่สื่อว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อฟังคุณ และไม่ได้รีบตัดสินอะไรนะคะ ข้อ2ค่ะ เว้นจังหวะการพูดให้ใจคนเนี่ยเขาได้พักได้นะคะ พูดช้าลงสัก 10% จากปกติ เว้นการหายใจบ้างนะคะ น้ำเสียงไม่ต้องเบา แต่อย่าขึ้นสูงนะคะ อย่าเร่งอย่าแข่ง แต่ให้ฟังแล้วรู้สึกว่า โลกมันช้าลงหน่อยนะคะ ตอนที่เขาคุยกับคุณค่ะ 3นะคะ เลิกพูดเพื่อโชว์ค่ะ เริ่มพูดเพื่อฟังดีกว่านะคะ การโชว์เนี่ยค่ะ ให้หยุดและเบาลงก่อนนะคะ แต่คุณพูดเพื่อที่จะรับฟังเขาแทนนะคะ เล่าเรื่องตัวเองต่างๆนานานะคะ อันนี้ต้องหยุดไว้ก่อนนะคะ แต่ลองถามเขาเบาๆนะคะ แบบ ไม่ต้องถามเยอะ แค่ถามให้รู้สึกว่าเราเนี่ยสนใจเขานะคะ สนใจเรื่องราวของเขานะคะ โดยที่ไม่ต้องการอะไรกลับมา ข้อ 4 นะคะ สัมผัสใจด้วยคำธรรมดานะคะ ที่ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรค่ะ ไม่ต้องพูดหรูๆ แค่คำว่า กินข้าวหรือยังนะคะ เหนื่อยไหมนะคะ ฝนตกดูแลตัวเองด้วยนะนะคะ ถ้าพูดด้วยความจริงนะคะ ก็จะเปลี่ยนหัวใจคนได้มากกว่าแบบ อะไรที่มันเป็นเรื่องของความพร่ำเพ้อพรรณนาหามากกว่าอีกนะคะ ข้อ 5 นะคะ ไม่เน้นความ perfect ค่ะ แต่เน้นความจริงใจนะคะ คนอบอุ่นเนี่ยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะนะคะ แค่เป็นมนุษย์ ที่กล้าซื่อสัตย์กับอารมณ์ตัวเองค่ะ หัวเราะเมื่อมีความสุขนะคะ เงียบเมื่อก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเหมือนกันนะคะ คนก็จะรู้สึกปลอดภัยเพราะว่า เขารู้นะคะว่า คุณไม่ได้แบบ แกล้งหรือแบบแซงทำเป็นว่านะคะ ข้อ 6 ค่ะ ให้พื้นที่เขานะคะ โดยที่ไม่ทำให้เขารู้สึกว่า โดดเดี่ยวนะคะ นี่คือเสน่ห์ขั้นสูงมากเลยนะคะ การที่คุณจะอยู่ตรงนั้นกับเขา แม้ไม่พูดอะไรเลยอะแต่คุณก็คือรู้ว่า สิ่งที่คุณกำลังมอบให้เขาอยู่อะมันคือการอยู่เคียงข้างอะค่ะ และเขาก็จะทราบเองว่า มีคุณอยู่แล้วก็คุณจะไม่ได้ทิ้งเขาไปค่ะ ทีนี้นะคะเป็นช่วงที่ Space Bar อยากจะฝาก ให้คุณมาลองหัดสร้างบุคลิกภาพแบบมนุษย์อบอุ่นกันดูนะคะ วันนี้สามารถลองกันได้เลยนะคะว่า 1 ฝึกฟังคนนะคะ วันละ1คน โดยไม่ขัดแม้แต่คำเดียวนะคะ คุณลองไปฝึกฟังคน1คนในทุกๆวัน โดยที่ไม่ขัดเลยนะคะ อาจจะเซตมาสัก7วัน7คนก็ได้ค่ะ แต่ให้ลองทำเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ 2ค่ะ ลองตอบกลับ ในการพูดคุยนะคะ แค่5คำในบทสนทนา1ครั้ง เพื่อให้ใจเขาเนี่ยค่ะ ได้พูดอย่างเต็มที่นะคะ ข้อ2นะคะ ลองตอบกลับการสนทนาเนี่ยแค่5คำก็พอค่ะ 3ค่ะ เขียนข้อความถึงใครสักคนนะคะ จะพิมพ์แชทหาใครสักคนก็ได้ แบบ ไม่ต้องหวังให้เขาตอบกลับมาค่ะ เช่นนะคะ แค่อยากรู้นะว่าเราเป็นห่วงนะคะ หรือจะเป็นคำพูดคำพิมพ์อะไรก็ได้ ที่แสดงออกถึงความห่วงใย ความรู้สึกดีค่ะ ให้ลองพิมพ์เรื่องนี้ถึงใครสักคนดูนะคะ 3ค่ะ ลองดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เพราะคนอบอุ่นเนี่ยค่ะ ไม่ใช่คนที่หมดแรงค่ะ แต่คือคนที่ ไม่มีพลังใจมากพอให้กับคนอื่นนะคะ ตรงนี้อะค่ะ มันเป็นการฝึกฝนความรู้สึกตัวเองก่อนนะคะว่า เอ๊ะ เราเองเนี่ยค่ะ ถ้าต้องการเป็นคนที่อบอุ่น นั่นคือเราจะต้องมีพลังภายในมากเพียงพอ จนตัวเองสามารถไปแบ่งปันให้คนอื่นได้ ความอบอุ่นนั้นนะคะ ต้องหมั่นเติมเต็มให้ตัวเองก่อน ต้องมีความรู้สึกที่ดีให้ตัวเองก่อน ต้องหัดรับฟังตัวเองให้ได้มากก่อน ต้องมีความเป็น positive ต่างๆ ให้กับตัวเองก่อน จนมากพอที่จะ กระจายออกและแจกจ่ายให้คนอื่นได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องดูแลความรู้สึก แล้วก็ อารมณ์ของตัวเองให้ดีก่อนที่จะปรับบุคลิกให้เป็นคนอบอุ่น น่ารักน่ารักที่ใครๆก็ตามหมายปองนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องความอบอุ่นเนี่ย มันก็คือว่าเราไม่จำเป็นจะต้อง หน้าตาดีมากๆ ไม่ต้องหล่อมากๆ ไม่ต้องสวยสุดๆนะคะ แค่จริงใจก็พอแล้วนะคะ ก็คือเป็นเสน่ห์ในแบบเจ๊หงเนี่ยนะคะ คืออาจจะมีบางอย่างนะคะ ที่โลกเราอาจจะไม่เข้าใจนะคะ แต่สิ่งที่คนจำนวนมากสัมผัสได้ก็คือ พลังงานบางอย่างที่นุ่มนวลแล้วก็ไม่เร่งรีบนะคะ ที่เราได้ ประสบการณ์จากการเข้าใจข่าวของเจ๊หงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังพยายามเป็นคนนั้นอยู่ อยากจะลองเป็นเจ๊หงใน part ของคนอบอุ่นนะคะ แต่ Space Bar ไม่แนะนำให้เป็นเจ๊หงใน part ของการผิดกฎหมายหรืออัดวิดีโอคลิปใครนะคะ ก็ลองเอาเรื่องราวการปรับบุคลิกภาพเป็นคนอบอุ่นไปลองใช้ดูค่ะ เชื่อได้ว่าเรื่องนี้จะสามารถปรับให้คุณเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้แน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Space Bar ก็ขอไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วจะนำเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ยมาคุยกับทุกคนอีกครั้งนะคะ ใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วถ้าใครมีอะไรอยากพูดคุยกับ Space Bar ก็ สามารถทำได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีนะคะ